สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นสูตรหลักหน่วยบนเช่นกันนะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็ยังเดินดีเดินยาวเลยนะคะ มาขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชม นะท่านใดที่เข้ามาพบเจอคลิปนี้ก็ขอให้ถูกขอให้เฮงเลยนะคะ ขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรนี้นะท่านผู้ชมจะเป็น 591 นะคะ สูตร 591 นะคะ สูตรหลักหน่วยบนนะคะ เขาก็มีหลายสูตรนะคะท่านผู้ชม เราก็จำแต่สูตรรหัสสูตรนะคะท่านผู้ชมต้องจำแต่รหัสสูตรนะคะ เวลาสูตรไหนเข้าเราต้องหารหัสตัวนั้นนะคะ มาอันนี้การคำนวณนะคะ นี่ก็จะเป็น ท้ายคอ2นะคะ อันนี้ก็จะเป็นท้าย คอ2เช่นกันนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยว ท้ายคลิปจะมาอธิบายนะคะ ว่าเอาตัวไหนมาบวกกันบ้างนะคะ มาบวกกันเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ เอา9กับ1บวกกันนะคะ ก็เป็น ขอไปค่ะ9กับ2บวกกันก็เป็น1นะคะ ก็เอา1มาตั้งก่อนค่ะ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ค่ะ เอา1นี้มาบวกกับเลข7นี้นะคะท่านผู้ชม1บวกกับ7ก็เป็น8นะคะ ก็2ตัวแบบนี้ค่ะ ตัวที่เข้านะคะ อย่างนี้ค่ะ สีเมจิกเขาคล้ายๆกันนะท่านผู้ชมอย่าไปจำแต่สีนะคะ แล้วมาอีกตัวที่งวดที่2ค่ะ นี่นะคะ2กับ4บวกกันนะคะก็เป็น6ค่ะ แล้วก็เอา6ตัวนี้มาบวก0ตัวนี้นะคะ6ตัวนี้บวก0นะคะก็ยังเป็น6นะคะเพราะฉะนั้น เราก็เอา6มาตั้ง2ตัวก็แล้วกันนะคะ ก็ยังเป็น6นะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็งวดที่ออก งวดที่ออก งวดที่ออกงวดนี้นะ ท่านผู้ชมอาจจะงงไอ้ทำไมเอามาตั้ง2ตัวแบบนี้นะคะ แต่ความจริงไม่ต้องตั้งแล้วนะแต่เราก็บวก ตัวนี้เขาก็เป็น6นะ ก็ไม่เป็นไรก็เอาวางแบบนี้แหละค่ะ จริงไม่จำเป็นต้องเอามาวางไม่ต้องเอามาตั้งนะ ก็เอาวางเป็นพิธีการคำนวณนะคะ เสร็จแล้วก็เอา6ตัวนี้ค่ะเอา6ตัวนี้นะ6ตัวนี้บวก0ค่ะก็ยังเป็น6นะคะ แล้วก็เอา6ตัวนี้มาบวก4นะคะก็เป็น0ค่ะเอาตัวนี้มาใส่ซะละ ก็เป็น0ค่ะ งวดนี้ออกที่690นะคะ ก็หลักหน่วย เข้าที่ตัวนี้นะคะ อันนี้เข้าหลักร้อยค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกันงวด ที่4กันนะ เอา0บวก3ค่ะ ก็เป็น3นะคะ เป็น3แล้วเอา3ตัวนี้มาบวก0ตัวนี้นะคะเอา3บวก0ค่ะก็ยังเป็น3นะคะก็ต้องเอามา ตั้งเอามาวางไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม เป็น3งวดนี้ออกที่593นะคะ นะงวดถัดมานะ7บวก7นะคะก็เป็น14นะคะ แล้วก็เอา4มาบวก4อีกทีค่ะท่านผู้ชม4บวก4อีกทีนะคะเว้ย ก็เป็น8ค่ะ งวดนี้ออกที่504ค่ะท่านผู้ชม ก็มาที่ ตัวนี้เลยนะ ลองดูงวดที่เพิ่งออกไปนะท่านผู้ชม งวดที่เพิ่งออกไป4บวก3นะคะก็เป็น7ค่ะ แล้วก็เอา7มาบวก7มาบวก6นะคะ7บวก6นะคะก็เป็น13ค่ะ เป็น13งวดนี้ออกที่03อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้นะท่านผู้ชม จะเป็น ท้ายคอ2นะคะอันนี้ก็จะเป็นท้ายคอ2แต่ว่าคนละงวดกันนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะมองเห็นไหมคะตัวนี้กับตัวนี้นะ ในคลิปนี้นะคะพี่ช้างก็จะมีอีกสูตรนะคะท่านผู้ชมจะมีอีกสูตรจะเป็นหลักหน่วยบนเช่นกันนะคะ มาเลยเรามาบวกกันค่ะ6 บวก 2นะคะก็เป็น8ค่ะ8เอา8มาบวกกับเลข7นี้นะคะก็เป็น9เอ้ยไม่ใช่ก็เป็น15นะคะท่านผู้ชม เป็นเลข5นะ ในเฉพาะสูตรนี้นะคะสูตรนี้ มีประมาณนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพบกันอีกสูตรนะคะแต่ก็อยู่ในคลิปนี้แหละค่ะท่านผู้ชมอยู่ในคลิปนี้นะคะ พี่ช้างน่าจะวันพุธนี้น่าจะสรุปแล้วหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมติดตามไว้นะท่านผู้ชม นะ น่าจะวันที่12หรือไม่เกิน13นะคะ ก็จะสรุป3ตัวบนทุกสูตรเลยนะท่านผู้ชม เรามาพบกันอีกสูตรนะคะ อีกสูตรนี้นะสูตรนี้ก็มีประมาณนี้นะแคปไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอามาเทียบชนกันดูค่ะ ให้ดูสักนิดนึงให้ดูสักนิดนึง อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เรามาดูกันอีกสูตรนะคะ อันนี้จะเอาหลักแสนมาตั้งนะคะเอาหลักแสนมาตั้งค่ะ อย่างนี้ค่ะ9 4 3อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ หลักหมื่นนี้นะคะบวก2คงที่นะคะ ก็เป็น6ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูแป๊บนะคะ เป็น6เป็น7แล้วก็ลดแต้มนะคะท่านผู้ชม ลดแต้มอย่างนี้ค่ะ ตัวที่เข้านะคะตัวที่เข้าเดี๋ยวรอแป๊บนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวงวดถัดมานะ 890ค่ะ แล้วก็มาบวก 2อีกทีนะคะ ก็เป็น0ค่ะ 0 1ถอย1แต้มนะคะก็เป็น9ค่ะ ก็ หลักหน่วยนะคะ แล้วก็มีหลักสิบแถมมาด้วยนะท่านผู้ชม หลักสิบแถมมาด้วย เว้ย โอเค ดูงวดที่3ค่ะ ที่3ก็จะเป็น205ค่ะ205แล้วก็บวก2คงที่นะคะ บวก2คงที่ แล้วก็เพิ่มแต้มลดแต้มนะคะ เข้าที่ ตัวนี้นะ ดูงวดต่อไป งวดต่อไปเป็นตัวอะไรตัวนี้นะ ก็จะเป็น530นะคะ530บวก2นะคะก็เป็นลงท้ายเลข5ค่ะ5 4 6อย่างนี้ค่ะ โอ้เข้าทั้ง2ตัว3ตัวเลยนะ เป็นแบบนี้ มีตัวแถมมาด้วยนะโอเคนะประมาณนี้นะมางวดถัดไปงวดที่เพิ่งออกนะคะ งวดที่เพิ่งออกเป็นตัวไหนเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บนะคะเราก็จะเอาตัวนี้มาบวกกันค่ะ518ค่ะ518เอา1มาบวก2นะคะ ก็เป็น3ค่ะ3 4 2อย่างนี้ค่ะ งวดนี้ก็ยังเข้าอยู่ค่ะท่านผู้ชม เฮ้ยไม่ใช่ นี่ค่ะ อันนี้ยังเข้าอยู่ค่ะ โอเคนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูงวดที่จะออกกันค่ะท่านผู้ชม งวดที่จะออกนะคะ เอาหลักแสนมาตั้งค่ะ หลักแสน หลักหมื่น หลักพันนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาหมื่นมาบวก2ค่ะ ก็เป็น5นะคะท่านผู้ชม 5 6ค่ะ 5 6 4อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคิดว่าหลักหน่วยบนของเราในสูตรนี้มีหรือเปล่านะคะพี่ช้างคิดว่ามีแน่ๆนะคะพี่ช้างคิดว่าใน3ตัวนี้ยังไงก็มีนะคะท่านผู้ชมนะใน3-4ตัวเอาสูตรก่อนหน้านั้นเรามีชนกันที่ตัวเลข3ใช่ไหมคะเรามาดูสักหน่อยนะคะ ดูสักหน่อย สูตรเมื่อกี้นะสูตรเมื่อกี้เขาชนกันที่ ตัวเลข4เอ้ยไม่ใช่ตัวเลข5นะคะ เลข5นะอันนี้สูตรนี้ชนกันที่เลข5นะคะท่านผู้ชม แล้วก็อีก2สูตรที่เราลงไปนั้นเป็นสูตรไรน้ำเมื่อกี้เขาชนกันที่ เลข3หรือเปล่า เมื่อกี้ชนกันที่ เลข3นะคะท่านผู้ชม3นะ3นะคะ3 3อันนี้ก็มี8ด้วยนะ3 8 4เอาง่ายๆก็คือ เอาง่ายก็คือ2 3 4 5 2 3 4 5 8นะคะหลักหน่วยนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยนะคะยังไงก็น่าจะมีนะคะ ไม่ใช่น่าจะมีต้องมีแน่ๆนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยววันพุธนี้นะเดี๋ยวพี่ช้างก็น่าจะสรุปแล้วนะอันสูตรนี้ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนก็แคปไว้นะคะท่านผู้ชมชอบสูตรนี้ก็แคปไว้ก่อนนะคะเขาก็ เป็นแบบนี้นะคะสูตรนี้เขาเพิ่งเข้ามาประมาณนี้นะแต่ความจริงเข้ามาก่อนหน้านั้นนะเขาหลุดไป1งวดนะคะแล้วก็เดินยาวเดินต่อมานะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะ นี้พี่ช้างก็เห็นเข้ามานานแล้วนะแต่ว่าเขาเคยหลุดไปมันยังรู้สึกว่า เขากลับมาเข้ายังไม่กี่งวดเองนะคะพี่ช้างก็เลยเพิ่งเอามาลงนะคะท่านผู้ชมเห็นแบบนี้นะ โอเคนะ โอเคนะคะชอบสูตรไหนก็แคปไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันอีก วันพุธนี้นะคะสรุป3ตัวบนนะคะท่านผู้ชมน่าจะเป็นวันพุธนี้วันที่12หรือ13นี่แหละค่ะท่านผู้ชมนะ ก็ขอให้โชคดีและเฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ